สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิสานะคะ วันนี้ลิสาจะพามารู้จักกับสินเชื่อตัวหนึ่งที่ถ้าลิสาพูดถึงเนี่ยใครหลายคนจะต้องร้องอ๋อเลย แต่น้อยคนนะคะที่จะรู้ว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยมี 2 รูปแบบให้เรากู้ยืมได้ สินเชื่อที่ลิสากำลังพูดถึงนี้เรียกว่าสินเชื่อฟีนิกซ์นั่นเอง สินเชื่อฟีนิกซ์เป็นสินเชื่อที่กู้ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปฟีนิกซ์เนี่ยให้บริการนะคะโดยบริษัทมันนิกจำกัด เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสินเชื่อฟีนิกซ์นะคะจะมี 2 รูปแบบที่ลิสาพูดเมื่อกี้ก็คือแบบแรกเราเรียกว่าสินเชื่อฟีนิกซ์ติดปีก หรือเราเรียกว่าสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อแบบหมุนเวียน แล้วก็เป็นสินเชื่อแบบที่ 2 เรียกว่าสินเชื่อ ฟีนิกซ์อิกไนท์นะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล เดี๋ยวลิสาจะพามาดูถึงความแตกต่างของสินเชื่อ 2 ตัวนี้กันนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ สินเชื่อ 2 ตัวนี้นะคะมีความเหมือนกันตรงที่ถ้าคุณอายุ 20-60 ปีนะคะ ก็สามารถกู้ได้ ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานหรือลูกจ้างประจำที่เคยไปกู้เงินผ่านแบงก์แล้วไม่ผ่านนะคะ statement ไม่ผ่านคุณก็สามารถมาสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ และคุณมีสัญชาติไทยและมีเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านกับที่ทำงานที่ติดต่อได้คุณก็สามารถสมัครได้เลยค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นสินเชื่อฟีนิกซ์ติดปีกคุณแค่มีรายได้ 8,000 บาทขึ้นไป ไม่ว่าจะอาชีพไหน รับจ้างทั่วไป เป็นเจ้าของหรือทำกิจการอะไรก็สามารถสมัครได้ และในกรณีที่คุณเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานออนไลน์ คุณใช้สินเชื่อตัวนี้ถูกต้องที่สุดเลย หรือถ้าคุณจะเป็นคนที่รับจ้างทั่วไป หรือเป็นฟรีแลนซ์ที่มีรายได้ไม่แน่นอน ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีหลักทรัพย์นะคะ ไม่มีบุคคลค้ำประกันคุณใช้สินเชื่อฟีนิกซ์ติดปีกตัวนี้จะเหมาะกับคุณเลยค่ะ ส่วนสินเชื่อฟีนิกซ์อิกไนท์นะคะ ก็คือจะเหมาะกับคนที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป และจะต้องใช้สลิปเงินเดือนไม่เกิน 1 เดือนในการประกอบการสมัคร และ 2 นะ คุณจะต้องมีบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์ และที่สำคัญต้องมีการลงทะเบียนการใช้งานนะคะ SCB Easy นะคะ ซึ่งเป็นแอปของธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมด้วยนะคะ คุณถึงจะใช้บริการของ Phoenix Ignite ได้นั่นเองค่ะ ลิสาขอสรุปเพิ่มเติมนะคะ ระหว่างสินเชื่อ 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นติดปีกนะคะ วงเงินที่รายได้ของคุณเนี่ยก็คือตั้งแต่ 8,000 บาทขึ้นไป แต่ถ้าเป็น Phoenix Ignite คุณจะต้องมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป วงเงินที่เขาให้นะคะ ถ้าเป็นแบบติดปีกเนี่ยให้สูงสุดอยู่ที่100,000แต่ถ้าคุณใช้ Phoenix Ignite เนี่ยก็จะได้วงเงินสูงสุดถึง 1,500,000 บาท ดอกเบี้ยนะคะก็จะถ้าเป็นของติดปีกเนี่ยก็จะต่ำสุดอยู่ที่ 2.75% แต่ถ้าเป็นของ Ignite เนี่ยก็จะต่ำสุดอยู่ที่ 0.42% ต่อเดือน แต่ความไวในการกู้นะคะก็ประมาณ 5 นาทีเหมือนกัน ระยะเวลาในการผ่อนก็ต่างกันนะคะ ถ้าเป็นฟีนิกซ์ติดปีกก็จะให้สูงสุด 12 เดือน แต่ถ้าเป็นแบบ Ignite นะคะ ก็จะให้สูงสุดอยู่ที่ 60 เดือน ไม่ต้องมีคนค้ำหรือบุคคลค้ำประกันเหมือนกันค่ะ คุณลองไปเลือกดูนะคะว่าแบบไหนที่เหมาะกับคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีรายได้ 8,000 บาทขึ้นไปอาชีพไหนก็ได้ คุณก็สามารถใช้สินเชื่อติดปีกฟีนิกซ์ติดปีก แต่ถ้าเกิดคุณมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปก็ใช้ฟีนิกซ์อิกไนท์นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ